สวัสดีครับก็ถือว่ามาทำคลิปต่อเลยแล้วกัน เนื่องจากมันผ่านไป เก้า เกมแล้ว ซึ่ง ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีเกมทั้งหมด สามสิบแปด เกม มันผ่านไป เก้า เกมแล้วก็ถือว่าเอาแบ่งเป็นส่วนส่วนส่วนนะครับก็เป็น เก้า เกม สอง quarter นะครับแล้วก็ สิบ เกมอีก สอง quarter มันก็น่าจะลงตัวพอดีก็แบ่งเป็น สี่ quarter นะครับ ก็ถือว่าจุดประเมินผลเนี่ยแบ่งเป็น quarter แล้วกัน ใน เก้า เกมที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ บนตารางคะแนน แมนซิตี้เนี่ยกลับไปอยู่หัวตาราง liverpool เนี่ย ก็ออกนำอยู่แค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยก็ ชนะไบรตันแบบ ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับเพราะว่ามาเสียคันยี่ในนาทีที่ เก้าสิบหกห้า เนี่ยเวลาเล่นสิบตัวเนี่ยผมดูแมนซิตี้เนี่ยเล่นไม่นิ่งเท่าไหร่ นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยลูกได้ลบเสียเนี่ยของแมนซิตี้มีบวกสิบสองนะครับอาร์เซนอลก็มียี่สิบเอ็ดแต้ม ที่สามารถเอาตัวรอดได้ ในการที่ถูกเชลซี นำไปก่อน สองศูนย์ แต่ว่าก็เพราะความผิดพลาดของโรเบิร์ตซานเชสนะครับ ที่ เปิดบอลในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงนะครับชอบเปิดไปตรงกลางสนาม แล้วก็ไอตอนเปิดไปเนี่ย เพื่อนร่วมทีม ก็ไม่พร้อมที่จะเล่นนะครับ เดแคลนไลท์เนี่ยเก็บบอลได้ แล้วก็ ตัวซานเชสเอง ก็ไม่ได้อยู่ในกรอบประตูด้วย ก็เลยทำให้เดแคลนไลท์ ยิงจากระยะประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ หลาเนี่ยนะครับ ยิง หนีมาทางฝั่งซ้ายมือนะครับซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยซานเชสวิ่งยังไงก็ไม่ทันแล้วนะครับความผิดพลาดโดยส่วนตัวก็เลยทำให้ อาร์เซนอลเนี่ยได้กำลังใจแล้วก็มาเร่ง ไล่ตีเสมอได้นะครับ ก็เกิดจากประสบการณ์นักเตะด้วยนะครับนักเตะอายุยังไม่เยอะนะครับของเชลซีเนี่ยแต่ดูทรงเล่นดูดีขึ้นเรื่อยๆนะผมดูแล้วอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้มีพิษสงเลยนะครับในการเจอเชลซีเนี่ยในเกมนี้นะครับ ดูสองทีมที่อยู่หัวตารางตอนนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มแต่ถ้าท็อตแนมสเปอร์เนี่ยชนะในเกมในเกม Monday Night ที่เตะก็เจอกับฟูลแลมซึ่งก็ไม่น่าจะยากนะผมคิดว่า ท็อตแนมสเปอร์เนี่ย ก็น่าจะมี ยี่สิบสาม แต้มแต่ผมไม่ได้มองว่าท็อตแนมสเปอร์เนี่ย จะมีโอกาสเป็นแชมป์มากไปกว่าแมนซิตี้ก็เลยเอาแมนซิตี้เป็นหลักไว้ก่อน ถ้า ในเกณฑ์ของการลุ้นแชมป์เนี่ยมองว่า เมื่อผ่านไปหนึ่ง quarter แมนซิตี้ยังไม่ได้หนีเราไปมากมายนัก ผมว่า มันก็เป็นอะไรที่ยังหวังได้อยู่ต้องอย่าลืมว่าการเล่นของ liverpool เนี่ย มันยังไม่คลิกนะครับเพราะนักเตะใหม่ ทั้งหมดสี่คนเนี่ยนะครับ ที่มีสอบผ่านจริงๆที่สามารถโอเคและสบายใจได้แล้วแล้วเล่นในมาตรฐานที่น่าพอใจมากๆมีโซโบคนเดียว นะครับ แม็กกาถูกจับมาเล่นเบอร์หกเพื่อให้มองภาพในสนามได้มากแล้วก็ สามารถดึงศักยภาพตัวเอง ออกมา ผมมองว่าแม็กกาเนี่ยมีส่วนที่คล้ายกับเตียโก้มากๆรูปร่างไม่ใหญ่นะครับเป็นนักเตะที่มีทักษะดีมีเซนส์ดีนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่คุ้นชินกับการเล่นแบบนี้ แต่สิ่งที่มันเป็นความโดดเด่นของเตียโก้ก็คือ เป็นคนที่คิดเร็วอ่านเกมดีมากนะครับ ถ้า แม็กกาพัฒนาขึ้นมาเล่นในมาตรฐานเดียวกับเตียโก้ได้ สภาพร่างกายของแม็กกาดีกว่าเยอะนะครับ ตอนบอลโลกเนี่ยเห็นชัดเจนว่าแม็กกาเนี่ยนะครับเป็นนักเตะที่อึดมากนะครับ เพราะทำหน้าที่พึ่งงานให้กับ ทีมอาร์เจนตินา เพื่อปั้นเมสซี่นะครับในแดนกลางเนี่ย ช่วยกันเก็บช่วยกัน press ช่วยกันไล่นะครับ ทีนี้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแม็กกาเนี่ยต้องยกระดับตัวเองในจังหวะการเล่นเนี่ย คิดให้มันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ ต้องมีความผสมผสาน ให้เล่นคล้ายๆกับเฮนโดก็คือแปะได้แปะนะครับไม่จำเป็นต้องเน้นทุกดอกนะครับ แล้วก็ถ้าจะเน้น ก็ค่อยมาว่ากันซึ่ง ในช่วง สามนาทีแรกเนี่ยจังหวะนาทีที่สามเนี่ยนะครับมันมี play สวยๆอยู่ play หนึ่ง ที่แม็กกาเนี่ยนะครับแทงเข้าไปตรงๆ ที่หน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นโชต้านะครับ เบิ้ลเร็วเลยในจังหวะแรก ไปที่ดีอาร์สไงเนี่ยนะครับแล้วก็ ดีอาร์สเนี่ยนะครับก็ ป้ายต่อไปแล้วก็บอลเนี่ยมันหลุดไปถึงโมแล้วโมก็ตบกลับมา ที่หน้าประตูแต่ว่า มัน เข้าไม่ถึงบอล ในจังหวะนั้นนะครับเป็นการเล่นบอลจังหวะเดียวที่สวยมากแต่คนที่เปิดจังหวะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นโซโบหรือเป็นแมกกาเนี่ยนะครับ คือพอดี ดูแล้วมันจำรายละเอียดไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้จดรายละเอียดไว้ ครับแต่ว่าเห็นแล้วนะครับว่าวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยกองกลางของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย โอเคมันจะมีติโอโก้ที่เล่นในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับยัดบอลตรงๆเข้าไป แต่ว่าตอนนี้นะครับมีทั้งแม็กกาทั้งโซโบแล้วก็กาฟันเบิร์สอีกนะครับ ถ้า มองตัวนี้นักเตะใหม่ ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยสามารถประเมินได้ละสามตัว โอเคเห็นว่าแม็กกาเนี่ยกำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมา โซโบเนี่ยผ่านไปสบายๆแล้วมีแต่จะยกระดับให้ดีกว่านี้ขึ้นไปนะครับคุณภาพของโซโบเนี่ยหายห่วงแล้ว สอบผ่านแบบสบายๆก็เป็นนักเตะที่ฟอร์มดีทุกเกม นะครับวิ่งเยอะแล้วก็ เป็นนักเตะครบเครื่องนะครับเล่นได้ทุกบทบาทเกมรับเกมรุกได้หมด นะครับ แต่ที่ยังเห็นไม่ชัดเจนนั่นก็คือวัตรุนะครับตอนนี้เนี่ยวัตรุเนี่ย ยังต้องใช้จังหวะอยู่ ถ้าจะบอกง่ายๆก็คือวัตรุเนี่ยนะครับ ไทยสวยในปีนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับมันชงกับเจ้าตัวอยู่สองหลัก มันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับวาตารุเนี่ยยังไม่สามารถทะลุทะลวงขึ้นมาได้ ครับก็อยู่ในช่วงที่ต้องปรับตัว ก็เลยต้องเฝ้าดูต่อไปกาฟันเบิร์สเห็นแววแล้วครับ แค่จับจังหวะให้มันคลิกอีกนิดนึง เพราะว่ากาฟันเบิร์สเนี่ยนะครับจะเป็นนักเตะที่อันตรายมากดีเกินคาดจริงๆอันนี้คือนักเตะใหม่นะ แล้วทีนี้มาดูว่า นักเตะคนอื่นๆเป็นไงนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยนะครับ นักเตะที่ถูกปั้นขึ้นมาอย่างเคอร์ติสโจนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็สามารถเป็นตัวหลักได้สบายๆแล้วอย่ามองว่ากองกลางเนี่ยมันจะมีแค่สามตัว ลองไปดูได้เลยว่า liverpool เนี่ยนะครับเวลาใช้ผู้เล่นเนี่ย โอกาสที่ใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันเนี่ยซ้ำๆต่อเนื่องกันหลายๆเกมเนี่ยน้อยนะครับ งั้นมันมันต้องดูทุกตัวนะครับเคอร์ติสโจนส์นะครับ ลงไปเนี่ยอุ่นใจระดับหนึ่งเลยว่าเป็นตัว pressing ที่ดีนะครับแล้วก็คอยเก็บกวาดเข้าใจเกมสูง คือเข้าใจวิธีการเล่นแบบ liverpool มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในแง่การใช้งานเนี่ย จะมองว่าเคอร์ติสโจนส์ เป็นตัวหลักแล้วก็ได้นะครับฮาวิเลียสเนี่ยนะครับก็เป็นกึ่งๆตัวหลักแล้วนะครับถ้ามองเนี่ยมาตรฐานว่าเป็นตัวหลักได้แบบอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคือลงไปก็ไม่ขี้เหร่นะครับแต่บางเกมเนี่ยเราต้องการนักเตะที่สรีระที่ใกล้เคียง กับคู่ต่อสู้ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่รูปร่างใหญ่ๆแล้วก็เล่นบอลหนักๆนะครับก็ต้องส่งตัวที่สรีระดีกว่านี้ครับลงไป ในแง่ความไว้ใจได้มาก ผมว่าทั้งเคอร์ติสโจนทั้งฮาวิเอเลียสเนี่ย เกม ที่ชนะเอเวอร์ตันเนี่ยในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่เพิ่งจบไปเนี่ย ฮาวิเอเลียสเนี่ยนะครับ ผ่านบอลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและเกือบยิงประตูได้ด้วยนะครับดีว่าปิกฟอร์ดเนี่ยนะครับมือแข็ง ไม่งั้นเนี่ยนะครับถ้าลูกนั้นเนี่ยมือไม่แข็งพอเนี่ย บอลอาจจะปลิ้นเข้าประตูได้นะครับ หรือถ้าฉีกออกด้านข้างอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมว่าอาจจะปัดไม่พ้นก็ได้ ตอนนี้เนี่ย ฮาวิเอเลียสเนี่ยเริ่มยกระดับความมั่นใจตัวเองคือไม่รีบร้อนผมมองว่าเด็กคนนี้กำลังพัฒนาขึ้นมาเป็นกัปตันทีม ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ทั้งทั้งที่เจ้าตัวเนี่ย เพิ่งอายุ ยี่สิบ เองนะครับ เรา มีเพชรเม็ดงามหลายคนเนี่ยบอกให้ขายเหอะขายเหอะนะครับ คือพวกนี้มันเก่งกว่า เยเกนคล็อปอะนะ ส่วนเตียโก้เนี่ย ผมไม่พูดถึงแล้วกันคือไม่อยู่ใน list ผมแล้วเพราะผมมองว่าเตียโก้เนี่ยรอวันที่จะจากไปนะครับผมไม่มองว่าเตียโก้เนี่ยจะเป็นความหวังใดๆให้กับ liverpool นะครับ ฟื้นตัวมาก็อาจจะช่วยได้บ้างบางเกมแต่ก็ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็มีปัญหาเจ็บอีกแหละคือ มันเห็นชัดเจนนะครับว่าประวัติอาการบาดเจ็บของเตียโก้เนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากนบีกีต้าหรือออกซ์นะครับ ส่วนในแนวรุกเนี่ยนะครับความหลากหลายนะครับ อย่างแท็กติกล่าสุดที่ เราชนะในเมอร์ซี่ไดร์บี้ เยเกนคล็อปเนี่ยก็เก็บดาวินไว้เมื่อคู่ต่อสู้เนี่ยโดนเผาจนเปรี้ยหมดแล้ว ครับแล้วก็ส่งดาวินไปเนี่ยในเกมโต้กลับ เห็นความเยือกเย็นของดาวินชัดเจนมาก แล้ว การที่ รอจังหวะ ที่เหมาะสมก็คือดึงคู่ต่อสู้ให้ขยับเข้ามามาโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ออกบอลไปให้โมเนี่ยในจังหวะนั้นเนี่ย มันสมบูรณ์แบบมาก timing เหมาะเจาะมากนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่ speed ฝีเท้าหายห่วงนะครับตอนนี้เนี่ยความมั่นใจเริ่มมาแล้วนะครับ และเด็กมันห้าวด้วยนะครับ อย่าลืมเนี่ย เพิ่งอายุยี่สิบสองเองนะครับ คือดูกัปโปไม่เจ็บจากเกมล่าสุดนะกัปโปเนี่ยดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เกมนั้นดีมากเลย เสียแต่ว่าพอจบครึ่งแรกเจ้าตัวมันเจ็บก่อนนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนโชต้าไป พอเปลี่ยนโชต้าลงมาเกม drop เลยนะครับโชต้าเนี่ยเป็นนักเตะที่มีธรรมชาติที่เล่นในกรอบเขตโทษได้ดี กรอบสิบแปดหลาเนี่ย ถ้าโชต้าอยู่ในกรอบเขตโทษ โชต้าจะเล่นได้ดีมากนะครับ คือจะหาช่องหาจังหวะจบสกอร์ได้ตลอดนะครับ คือเขามีธรรมชาติ แต่ละคนมี character ต่างกันลุยส์ ดิอาซเนี่ยนะครับ ก็เป็นนักเตะที่ใช้ทักษะดวลกับคู่ต่อสู้เพื่อทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยถูกดึงความสนใจมา มันจะได้เปิดพื้นที่คนอื่นเล่น แล้วก็ ในแต่ละเกมเนี่ยเพียงแค่กำชับลุยส์ ดิอาซนั่นเองว่าให้เล่นแบบไหนนะครับ นี่ดูภาพโดยรวมตอนนี้ ในแง่ การเกาะกลุ่มของสี่ทีมแรกเนี่ยก็คือทีมที่อยู่ในกลุ่มชุนรุ้นชั้นแหละพอ กลุ่มถัดลงมาเนี่ย มันจะมีแต้มตามมาก็คือตอนนี้ยังไม่นับสเปอร์นะครับสเปอร์นี่เล่นเกมน้อยกว่านะครับแต่มันจะเป็น Monday Night นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบนะครับก็คือสเปอร์เนี่ยมีอยู่ยี่สิบแต้มแต่ถ้าชนะก็จะเป็นยี่สิบสามแต้ม เพราะฉะนั้นโอเคว่ากลุ่มนี้เขาไม่ได้หนีจากเรามากแต่ว่านี่มันแยกไปอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็มีสิบหกแต้มไล่กันมา เดี๋ยวจะมีเกมที่แอสตันวิลล่าเนี่ยลงซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยมีสิบหกแต้ม ถ้าสมมุติชนะแอสตันวิลล่าเนี่ยจะขยับขึ้นมามีสิบเก้าแต้ม ซึ่งเออถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคนี่คือกลุ่มที่ จะอยู่ในแคนดิเดต top four นะครับแต่ว่า ผมมองว่าการที่ liverpool เนี่ยเมื่อเล่นจำนวนเกมเท่ากันแล้วไม่ถูกแมนซิตี้ทิ้งห่างจนเกินไป ต่างกันแค่แต้มเดียวทั้งทั้งที่นักเตะของเรามันยังไม่คลิกเลย มันหวังได้ไกลกว่า top four นะครับ ผมยังไม่ให้ราคากับท็อตแนมสเปอร์เท่าไหร่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผ่านปีนี้ไปเนี่ยนะครับ ในการเล่นแต่ละซีซั่นเนี่ยมันก็จะอย่างซีซั่นนี้มันเป็น สองพันยี่สิบสาม ต่อ สองพันยี่สิบสี่ นะครับใน ซีซั่น นี้ซึ่งไทยสวยเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันก็ส่งผลดีกับ เอนจ์ กุนซือของสเปอร์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเข้าปีหน้าไปเนี่ยนะครับเอนจ์ ก็จะเจอวิบากจรเข้ามา ซึ่งนั่นก็คือครึ่งหลังของซีซั่นนี้ เพราะฉะนั้นสเปอร์เนี่ย ไม่อยู่ในหัวผมเท่าไหร่นะครับว่าจะเป็นทีมที่ จะมาหยิบชิ้นปลามันก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ผมก็ยังมองว่า โฟกัสไปที่แมนซิตี้ดีกว่านะครับ ดูจากตรงนี้โอเค top four นะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ที่แอสตันวิลล่าเนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็นสิบเก้าแต้มเพราะตอนนี้มีสิบหกแต้มนะครับแต่ว่ามันก็ยังแบ่ง layer อยู่ก็เท่ากับว่ามีอยู่ห้าทีมนะครับที่แยกชั้นขึ้นมา แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยหัวตาราง กับอันดับสี่เนี่ยมันต่างกันแค่แต้มเดียวนะครับซึ่งโอเคนะ ผมมองว่าถ้าบี้กันยาวๆเนี่ย นักเตะเรามันยังพัฒนาขึ้นมาได้อีกนะครับถ้าไม่เจอ ปรากฏการณ์แบบที่ชวนหัวร้อนนะ ส่วน ในทีมอยู่ในแคนดิเดตที่ตกชั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเต็งต้นๆเลยก็เป็นเชฟยูแหละนะครับเพราะว่ามีอยู่แค่หนึ่งแต้มเองจากเก้าเกมนะครับ แล้วก็ทีมบอร์นมัธมีอยู่แค่สามแต้มเองซึ่ง อยู่รอดมาได้ในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ว่าซีซั่นนี้ น่าจะลำบากแล้ว เบอร์ลี่เองนะครับก็มีอยู่แค่สี่แต้มนะครับ แล้วก็ลูตัน มีอยู่แค่ห้าแต้มนะครับก็ในสี่ทีมนี้นะครับก็ ต้องดิ้นรนนะครับว่าทีมไหนจะรอดขึ้นมาได้นะครับซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถือว่าห่างขึ้นมาเป็นเจ็ดแต้ม คือทีมชุดนี้เนี่ย ทั้งลูตันทั้งเบอร์ลี่ทั้งบอร์นมัธทั้งเชฟยูเนี่ยนะครับ เอาชนะหรือเสมอคู่ต่อสู้มันยาก ครับเพราะฉะนั้นไอการที่จะมาทำแต้มแซงเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหนือเอเวอร์ตันไปก็เป็นทีมที่มีเลข มีแต้มเป็นเลขสองหลักนะครับก็มีสิบแต้ม เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าพวกนั้นเนี่ยจะถูกดึงลงไปได้ยังไงนะครับ ก็ตรงนี้แต่ถามว่านาทีนี้นะครับเมื่อผ่าน quarter แรกไปนะครับทีมไบรตันเนี่ย กำลังมีปัญหาหนักเพราะว่าต้องเล่นในรายการยุโรปด้วยแล้วนักเตะล่าสุดก็เจ็บอีกสองคนนะครับ คือ เดซบี้เนี่ยแทบจะลงไป ในสนามเพื่อจะเล่นเองแล้วนะครับ อันนี้นะครับถ้าแยก ผู้รักษาประตูเราตอนนี้อยู่ใน เรทดีมากเลยนะครับส่วนแบ็คเนี่ยนะครับก็ยังมีคำถามอยู่เหมือนกันนะครับว่ากรณีซิมิคาสนะครับเพราะว่าเจ้าร็อบโบ้เนี่ย น่าจะหายไปประมาณสักสามเดือนนะครับ สี่ สามสิบสองอาจจะถึงสิบหก สิบหก สัปดาห์ถ้าสิบหก สัปดาห์ก็สี่เดือนนะครับการผ่าตัดหัวไหล่ นะครับซึ่งมันก็จะมีตัวเลือกเพียงแต่ว่าโอเคนะมิติ ที่จะมาทำหน้าที่ทั้งเกมรับเกมรุก มันอาจจะไม่สู้เท่าร็อบโบก็ได้นะครับเพราะว่าซิมิคาสเนี่ย ในเกมล่าสุด ในเกมรุกไม่ดีนะครับแต่ว่าเกมรับก็ถือว่าพอได้นะครับแต่ว่าในการดวลกันเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้ชนะแต่ก็ไม่ได้มีความผิดพลาดร้ายแรงอะไรนะครับก็ยังมีโจโกเมสที่เล่นแบ็กซ้ายได้นะครับ คือโจโกเมสเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็ดนะครับในแนวรับหรือแดนกลางเล่นได้หมดนะครับถ้าจะเล่นนะครับคือเล่นเบอร์หกได้ เล่นแนวรับสี่ตัวเล่นได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นตัวจับฉ่ายนะครับอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ เซนเตอร์แบ็ก ก็โอเคว่ามีหลักๆมีมาติป มีโกนาเต้ ฟันไดฟนะครับแล้วก็ยาเลนควันซ่าเนี่ย ก็สอดแทรกเข้ามาเดี๋ยวพอ นักเตะชุดเล็กที่เล่นในตำแหน่งแบ็กเนี่ยนะครับที่หายเจ็บมาเนี่ยเราก็จะมีตัวเลือกมากขึ้น ตอนนี้ก็แค่ รอเวลานิดหนึ่งคือคล็อป จะแสดงให้เห็นชัดเจนว่าจะไม่เสี่ยงให้นักเตะ เจ็บเรื้อรังนะครับคือถ้ามีการไม่ชัวร์เนี่ยก็ไว้ก่อนนะครับก็ประคองกันเล่นไป โดยภาพรวมๆเนี่ยผมว่าน่าพอใจนะ ผ่านไปเก้าเกม liverpool ตามทีมจ่าฝูงอยู่แค่หนึ่งแต้มนะครับลูกได้ลูกเสียเราเนี่ยเป็นรองแมนซิตี้ลูกเดียวเองนะ ก็ ผมว่า ลุ้นกันยาวๆอ่ะพรีเมียร์ลีกก็หวังได้แล้วก็ความสดของนักเตะชุดนี้นะครับ อายุเฉลี่ยมันลดลงนะครับ สภาพร่างกายถ้าจะต้องบดบี้กันเนี่ยนะครับการดึงก๊อกสองก๊อกสามออกมา มันน่าสนใจนะครับเนี่ยนะครับก็คือการประเมินผลเมื่อ ผ่านไป quarter แรกครับผมมองว่า เก้า เก้า หรือเอาเก้าสิบ แล้วก็เก้าสิบนะครับ ก็แบ่งเป็นสี่ช่วงสำหรับการวิเคราะห์เพื่อประเมินความเป็นไปเดี๋ยว ก็จะมีเกมใน ยูโรป้า liverpool ก็จะเล่นในบ้านอีกถ้าชนะในยูโรป้าเนี่ยก็ทำให้ liverpool เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างอุ่นใจแล้วนะครับว่า โอกาส เข้ารอบไปรอบน็อกเอาท์เนี่ยแต่มันยังไงคือคือรายการนี้นะครับยูโรป้าเนี่ย liverpool เนี่ยหวังแชมป์สถานเดียวไม่ได้หวัง ในอันดับอื่นๆนะครับถ้าไปไม่ถึงแชมป์ก็น่าผิดหวัง ก็ถือว่าซีซั่นนี้ ไม่ผ่านเพราะตอนนี้เนี่ย liverpool มันอยู่ในเวอร์ชั่นจาก หนึ่งจุดศูนย์ มา หนึ่งจุดห้า ถ้าได้แชมป์ยูโรป้าก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ถือว่าข้ามขั้นเลยโดดพาสมาเลยก็เป็น สองจุดศูนย์ เลยครับสวัสดีครับ